สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตยากาหลง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางปิ้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร โรงเรียนบ้านบางปิ้งจัดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ด้านที่ หนึ่ง ด้านกายภาพของโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนบ้านบางปิ้ง มีการจัดภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนและการพัฒนาสภาพแวดล้อมห้องเรียน แหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมลักษณะการพัฒนาศีล สมาธิ ปัญญา โดยมีพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ประจำห้องเรียนพระพุทธศาสนา ห้องเรียน ห้องประชุม ที่ชวนให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่เสมอ เช่น มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ มีพระพุทธรูปบริเวณหน้าโรงเรียน มีพระพุทธรูปประจำห้องเรียน มีพุทธศาสนสุภาษิตวาทธรรม พระราชดำรัสติดตามสถานที่ต่างๆ และโรงเรียนปลูกฝังให้นักเรียนดำรงชีวิตอย่างเกื้อกูลสิ่งแวดล้อม มีวินัย มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ มีจิตเมตตากรุณา ทำงานและเรียนรู้อย่างตั้งใจใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาแสวงหาความจริง โรงเรียนดำเนินการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เหล้า บุหรี่ และอบายมุขทุกชนิดอย่างต่อเนื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข นักเรียนได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นตามหลักคุณธรรม บ้าน และชุมชน มีสมาชิกที่เป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขเพิ่มขึ้น ด้านที่สอง ด้านกิจกรรมประจำวันพระ โรงเรียนจัดกิจกรรมวิถีชีวิตประจำวัน ประจำสัปดาห์ หรือโอกาสต่างๆ เป็นภาพรวมทั้งโรงเรียน ที่ปฏิบัติบูรณาการทั้งศีล สมาธิ ปัญญา โดยเน้นวิถีชีวิต วัฒนธรรมการกิน อยู่ ดู ฟัง ด้านสติสัมปชัญญะ เพื่อเป็นไปตามคุณค่าของการดำเนินชีวิตในกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง นักเรียนทุกคนกล่าวคำอาราธนาศีลห้าในกิจกรรมสวดมนต์หน้าเสาธงทุกๆเช้า สอง สอดแทรกคุณธรรมในกิจกรรมการเรียนรู้กิจกรรมแนะแนวและกิจกรรมโฮมรูม สาม บูรณาการการเรียนรู้หรืออานิสงส์ของการรักษาศีลห้าไว้ในแผนการสอนพุทธศาสนาในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สี่ นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องศีลห้าทั้งในและนอกโรงเรียน โดยการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ในวันมาฆบูชา กิจกรรมการบรรยายธรรมในวันวิสาขบูชา กิจกรรมการเวียนเทียนในวันอาสาฬหบูชา กิจกรรมการถวายเทียนพรรษาในวันเข้าพรรษา เป็นต้น มีการนิมนต์พระมาให้ความรู้ในโรงเรียน และนำนักเรียนออกไปปฏิบัติธรรม เรียนรู้ธรรมะจากแหล่งการเรียนรู้นอกโรงเรียน อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนใส่เสื้อขาวทุกวันพระ มีกิจกรรมทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน และสวดมนต์แปลทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์ ในแนวคิด ธรรมะสุขใจในบางปิ้ง ด้านที่สาม ด้านการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านบางปิ้ง จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่บูรณาการพุทธธรรม เพื่อพัฒนานักเรียนผ่านกิจกรรมการเรียนรู้อย่างชัดเจนต่อเนื่องสม่ำเสมอ ทั้งในรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้บูรณาการสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง โดยการนำความคิดของพุทธธรรม เป็นฐานเชื่อมโยงการเรียนรู้ สู่หลักธรรมในการพัฒนาตนเองและผู้อื่น ซึ่งมีกระบวนการเรียนรู้ในลักษณะ สอนให้รู้ ทำให้ดู อยู่ให้เห็น โดยให้นักเรียนพัฒนาทางด้านร่างกาย กายภาวนา ด้านความประพฤติ ศีลภาวนา และด้านปัญญา ปัญญาภาวนา ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณลักษณะ กิน อยู่ ดู ฟังเป็น ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีเมตตา การกินอยู่เป็น เพื่อประโยชน์ในการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ด้านที่สี่ ด้านพฤติกรรมผู้อำนวยการครูและนักเรียน มีพฤติกรรมใฝ่รู้สู้สิ่งยาก ประหยัดอดออมถนอมใช้เงินและสิ่งของ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รักษาศีลห้า ยิ้มง่าย ไหว้สวยกราบงาม ผ่านกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน อาทิ พิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ การรักษาศีลห้า การเวียนเทียนออนไลน์ การเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรของนักเรียนโรงเรียนบ้านบางปิ้ง ด้านที่ห้า ด้านส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนบ้านบางปิ้ง มีการส่งเสริมการสอบธรรมะทั้งผู้บริหาร ครูและนักเรียน ได้ในระดับนักธรรมชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก มีการชื่นชมความดีของนักเรียนผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทั้งในรูปแบบออนไซต์ ออนไลน์ และเน้นการส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก แทนคำพูดตำหนิติเตียนนักเรียน ถึงแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่แพร่ระบาดอย่างหนักในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการฝึกให้นักเรียนบริหารจิตเจริญปัญญา ทำสมาธิก่อนเข้าเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน จึงมีการยกเลิกการสอบธรรมะศึกษาในปีนี้ไป แต่ทางโรงเรียนบ้านบางปิ้ง ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการส่งเสริมวิถีพุทธและวิถีไทยให้กับนักเรียน จึงมีการทบทวนเนื้อหา และการสอนธรรมะศึกษาให้กับนักเรียนในรูปแบบออนไลน์
โรงเรียนบ้านบางปิ้ง ได้ขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธให้กับนักเรียน ให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ขอบคุณค่ะ